สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์วัดโพธิ์ค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดโพธิ์ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะที่วัดแห่งนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเดินทางกันมาจากทั่วทุกมุมโลกแล้วที่นี่นะคะก็ยังเป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่พุทธศาสนิกชนมักจะมาร่วมกิจกรรมนะคะเวลาที่มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาซึ่งในชีวิตช่วงของ New Normal นะคะหลังจากที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วที่วัดแห่งนี้นะคะมีการเตรียมการนะคะเพื่อที่จะให้พุทธศาสนิกชนได้มาทำกิจกรรมในวันสำคัญสำคัญในรูปแบบใหม่หรือว่าในชีวิตแบบยุค New Normal ซึ่งเขาทำกันอย่างไรนั้นเดี๋ยววันนี้ในรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะอยู่ในวัดโพธิ์ค่ะแน่นอนอยากรู้นะคะว่าการมาทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนานะคะของพุทธศาสนิกชนเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรวันนี้รายการได้รับเมตตานะคะจากพระมหาประเชิญนะคะกราบนมัสการค่ะแล้ววันนี้ร่วมสนทนากับท่านนะคะแบบ Social Distancing คืออยู่กันระยะห่างนะคะสนทนากันแบบนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาที่วัดโพแห่งนี้นะคะก็เห็นว่ามีพี่น้องพุทธศาสนิกชนมากันเป็นจำนวนมากเลยเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะเป็นวันอาสาฬหบูชาด้วยอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังถึงความสำคัญของวันสำคัญวันนี้สักนิดหนึ่งได้ไหมเจ้าคะ
เจริญพร วันอาสาฬหบูชา เป็นวันเพ็ญกลางเดือนแปด อาสาฬหะเป็นชื่อเดือน วันเพ็ญกลางเดือนแปดมีความสำคัญ ก็คือเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนากันแรก ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เนื้อหาในธรรมะ ข้อนี้ก็คือแสดงถึง ที่สุดสองอย่าง
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกก็คือ กามสุขัลลิกานุโยค ประพฤติแบบหย่อนยานเหมือนฆราวาส ยินดีพอใจในกามอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่สุดที่สองก็คือ อัตตกิลมัฏฐานุโยค คือการทรมานตนให้ได้รับความลำบาก ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ ทดลองทำมาแล้ว
ค่ะ
พระองค์เห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงแสดงพระธรรมเทศนามัชฌิมาปฏิปทาคือหนทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปด เสร็จแล้วพอ จบพระธรรมเทศนา พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมขอบวชเป็นภิกษุ ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็ อนุญาตให้บวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา โดยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด เธอจง ประพฤติพรหมจรรย์เถิดเพื่อทำที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด
ค่ะ
วันนั้นมีพระสงฆ์เกิดขึ้น หนึ่งรูป
ค่ะ
จึงเป็นวันที่ ครบ พระรัตนตรัย
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในในวันนี้กิจกรรมนะคะที่พุทธศาสนิกชนจะทำกันหรือแม้กระทั่งที่วัดโพเรามีกิจกรรมเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรในวันนี้บ้างคะ
กิจกรรมของวัดโพวันนี้ก็ถือว่า ใกล้ ใกล้ความจริง
ค่ะ
ก็คือว่ามีเป็นปกติแล้ว ก็คือแต่งเทศตอนเช้าเรียกกันอุโบสถ
ค่ะ
พอเทศเสร็จก็ไปถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานเสร็จ ก็ประมาณ เที่ยงครึ่ง เทศอานิสงส์พระพระอาบน้ำฝน
ค่ะ
ถวายพระอาบน้ำฝนแล้วก็นิมนต์ภิกษุสามเณรมารับผ้าอาบน้ำฝน เสร็จแล้วก็ ลงปฏิโมกข์
ค่ะ
ฟังพระปฏิโมกข์ต่อแต่แต่พิเศษปีนี้คือเวียนเทียนต่อเลย
อ๋อค่ะ
ปกติแล้วจะเวียนเทียนประมาณสองทุ่ม
เวียนเทียนต่อในที่นี้คือคือปกติก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนมักจะเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถเองอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าพิธีที่ที่ทางวัดโพเป็นเหมือนกับว่ามีพระนำอะไรเงี้ยคือจะเวียนเทียนในตอนบ่ายเลยเหรอคะ
จ้ะ จ้ะ คือปกติธรรมดาเราจะพระที่จะนำเวียนเทียนเนี่ยนะ
ค่ะ
เวียนสองทุ่ม
ค่ะ
แต่วันนี้ จะเวียนเทียนหลังจาก พระภิกษุฟังปฏิโมกข์เสร็จก็เวียนเทียนต่อเลย
ค่ะ
แล้วก็ ญาติโยมก็เวียนตามไปเลยนะ
ไม่ต้องไปรอสองทุ่มแล้ว
ไม่ต้องรอสองทุ่มแล้วแล้วก็ ห้าโมงครึ่ง เรียกสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้าโมง ครึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะจบกิจกรรมทั้งหมด
ค่ะเป็นเป็นเพราะอะไรยังไงคะทำไมถึงแบบทำให้เสร็จรวดเดียวภายในก่อนเย็นย่ำค่ำสนธยาเพราะอะไรคะ
ปกติเนี่ยถ้าเรา เวียนเทียนสองทุ่มเหมือนปกติเนี่ยพอจะเสร็จก็สามทุ่มสี่ทุ่ม โยมก็คงกลับบ้านไม่ทัน
ค่ะ
พอฟังพระปาติโมกข์เสร็จพระออกจากโบสถ์มาก็เวียนเทียนต่อเลย
ค่ะ
มีดอกไม้ธูปเทียนโยมเตรียมไว้ให้พร้อมเสร็จแล้วโยมก็เวียนต่อจากพระเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วก็พิธีกรรมเราจะจบ
ค่ะ
ตรงห้าโมงครึ่ง
คือภายในเวลานี้ไม่เกินนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่ประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยเต็มที่ก็หกโมง
ค่ะ
และญาติโยมก็จะได้กลับบ้าน
ค่ะ
มาประจำค่ะ มาประจำตั้งแต่ออกพรรษาจนเข้าพรรษาอีกปีนึงมาทุกวันพระ มีสวดมนต์ในโบสถ์ มีรับศีลแปด แล้วก็มีกรรมฐาน แล้วก็เดินจงกรม แต่ปีนี้มันทำไม่ได้ เพราะว่าหลวงพ่อ ทางการเขาห้ามเขาสั่งว่าให้อยู่แค่สามโมงเย็นแล้วก็กลับไปบ้านใครบ้านมัน เราก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็เดิน เวียนเทียนสามโมงเย็นก็กลับค่ะ ทำตามอย่างที่คนอื่นเขาทำ
แล้วแล้วนอกเหนือจากกิจกรรมตรงนี้แล้วยังมีกิจกรรมต่อเนื่องไหมคะ
ก็จะเป็นที่รู้กันว่าเป็นวันเข้าพรรษา หลังวันอาสาฬหบูชาหนึ่งวัน นี่ตามพระวินัย
ค่ะ
ในพระไตรปิฎกเล่มสี่ ขอ กล่าวถึง ประวัติวันเข้าพรรษาก่อน เดิมทีเนี่ย พระ พระยังเที่ยวจาริกไป ตลอดทั้งทั้งปีเลย พอถึงฤดูฝนเนี่ย ก็ยังเที่ยวไปตามปกติแต่ว่า ไปเหยียบก้ำไปเหยียบย่ำเข้ากล้าของชาวนาชาวบ้านเขาก็ไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยตีเตียน ภิกษุก็เลยได้ยินก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติ เรียกว่าทรงอนุญาตเลยแหละอนุญาตว่า เราอนุญาตให้ภิกษุอยู่จำในฤดูฝน วัดสาเน ในฤดูฝนหมายถึงสามเดือน เสร็จแล้วภิกษุก็ต้องอยู่จำ อยู่วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลาสามเดือน นี่กิจกรรมภายในพรรษา จะมีทำวัดเช้ามืดตีห้า แล้วก็มีเรียน นักธรรม แล้วก็เรียนบาลี
ค่ะ
เรียกว่าเรียนกันจริงๆจังๆเลยนะเพราะว่าพอพอออกพรรษาแล้วพระเณรนั้นก็จะออกไป ไปนู่นไปนี่นะไปธุระนะแต่ในพรรษานี่ไปไหนไม่ได้
ค่ะ กิจนิมนต์รับได้ไหมเจ้าคะในช่วงเข้าพรรษา
กิจนิมนต์รับได้ ก็เหมือนปกติอ่ะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ก็ก็ไม่ไปไกล
อืม
ไปก็ต้องคิดว่าคำนวณว่ากลับให้ทันภายในอรุณขึ้น
ค่ะ
ปกติก็เขาก็ไม่ไปไกลกิจนิมนต์เขาก็อยู่อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
ค่ะ
กิจกรรมเนี่ย โดยปกติธรรมดานะ ก่อนจะ ถึงวันเข้าพรรษาเนี่ย ทางวัด พระเชตุพนเนี่ยก็จะมี การหล่อเทียนเรียกว่าพิธีหล่อเทียนพรรษา
ค่ะ
ปีนี้ก็มีเหมือนกันเพราะว่า ทางรัฐบาลเขาเปิด
ค่ะ
ให้ให้ตามสบายแล้ว ก็ ทางวัดก็เลยจัด ตอนแรกก็คิดกันอยู่เหมือนกันว่าจะจัดหรือไม่จัด ก็คือต้องปฏิบัติตาม ที่ที่เขาว่านะนะ ก็คือใส่ใส่หน้ากาก
ค่ะ
อนามัยหน้ากากผ้าแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม
ค่ะ ในช่วงของการเข้าพรรษาเนี่ยนะคะ นอกจากการถวายเทียนแล้วยังมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วย สงสัยมานานแล้วค่ะ พระอาจารย์ว่าจริงๆแล้วผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยทำไมต้องถวายเฉพาะในช่วงนี้คะ มีเหตุผลหรืออะไรยังไงไหมคะ
คือเมื่อก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าอนุญาต พระภิกษุไว้เพียงแค่ผ้าสามผืนเท่านั้น ก็คือสบงจีวรสังฆติ
ค่ะ
พระจะใช้ผ้าได้แค่สามผืน จะจะจะใช้ผ้าผ้านอกเหนือจากนี้ไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้พอหน้าฝน พระภิกษุก็ ดีใจ ที่ที่ฝนตก
ค่ะ
ก็เลยไปอาบน้ำฝน ทีนี้พออาบน้ำฝนก็ ถ้าจะนุ่งผ้าไปก็กลัวผ้าเปียก
ค่ะ
ก็เลยไม่นุ่งเลย ก็ไปเลยเล่นอาบน้ำฝนอย่างนั้นแหละโดยไม่มีผ้าเลย
ค่ะ
นางวิสาขา ให้คนใช้มานิมนต์พระ ปรากฏว่า คนใช้มา เห็นวัดไม่ไม่มีพระเลยมีแต่ชีเปลือย ก็เลยกลับไปบอกนางวิสาขา ว่าไม่มีพระเลยในวัดมีแต่ชีเปลือยเต็มเลย นางวิสาขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอให้ฝนหายก่อนแล้วไปใหม่ พอฝนหายไปใหม่คราวนี้พระนั่งเต็มวัดเลย แสดงนางวิสาขาก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ชีเปลือยหรอก
ค่ะ
พระท่านมาเล่นน้ำฝน ก็เลยขออนุญาตพระพุทธเจ้าว่าขออนุญาตถวายผ้าอาบน้ำฝน
คือคือเป็นผ้าอาบน้ำฝนที่แตกต่างจากผ้าสามผืนที่พระภิกษุมีอยู่แล้ว
แตกต่างเพราะว่าเป็นผ้าธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนผ้าขนหนู จะเห็นว่า พระจะนุ่งนุ่งผ้าเนี้ยอาบน้ำส่งน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นก็จะเป็นผ้าผืนเล็กกว่าสบง
ค่ะ
นางวิสาขาขออนุญาตพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็อนุญาตงั้น ก็เลยมีผ้าอาบน้ำฝนขึ้นมา
เพราะฉะนั้นหนึ่งปีจึงมีครั้งเดียว
ครั้งเดียวถวายผ้าอาบน้ำฝนครั้งเดียว
ค่ะ วันนี้ก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วย
วันนี้ก็มีถวายวัดของวัดโพมีก็มีถวายมาทุกปีแล้วก็
นะคะ
ที่สำคัญก็คือมีร่ม
ค่ะจะเห็นมีร่มพร้อมผ้าอาบน้ำฝน
มีร่ม ใช่ที่ของวัดโพ
ค่ะ
มาเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ว่า มีร่มด้วย
ค่ะ
เวลาไปบิณฑบาตฝนตกเนี่ย
ส่วนอีกหนึ่งพิธีกรรมนะคะที่วัดโพธิ์ทำสืบเนื่องกันมายาวนาน
เชิญพร จ้า
คือการตักบาตรดอกไม้ในในเช้าวันวันรุ่งขึ้นจากวันอาสาฬหบูชาเนี่ยนะคะกิจกรรมนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
เจริญพร พิธี ประเพณีตักบาตรดอกไม้เนี่ย ทำกันมานานและอาตมามาอยู่วัดโพก็เห็นเขาทำกันมา เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะ ให้นำเอาผ้าอาบน้ำฝนสมมติว่าวันนี้ รับผ้าอาบน้ำฝน พรุ่งนี้หนึ่งค่ำเนี่ยวันเข้าพรรษาจะต้องมาปวารณาเข้าพรรษาเที่ยงครึ่งจะถึงถึงโบสถ์แล้ว
ค่ะ
นะ จะให้นำ ผ้าอาบน้ำฝนที่รับไว้ มาด้วย ถือติดมือมา แล้วก็เอามารับดอกไม้รับเสร็จแล้วก็ม้วน นะม้วนเสร็จแล้วก็ถือขึ้นไปบนโบสถ์
ค่ะ
โยมก็ต่างคนก็กลับบ้านไป เสร็จแล้วในในดอกไม้เนี่ย นอกจากมีดอกไม้แล้วก็ยังมีมีธูปมีเทียน
ค่ะ
เราก็ถือมาบางคนก็หอบเป็นหอบเลยนะ แล้วก็ถือขึ้นไปบนโบสถ์ แล้วก็ไปวางไว้เสร็จแล้วก็ ไป ทำสังฆกรรมเรียกว่าปวารณาเข้าพรรษา
ค่ะ
ปวารณาเข้าพรรษาเสร็จสวดมนต์ สวดมนต์เสร็จก็ออกมา ออกมานี่แหละดอกไม้ที่โยมมาถวายนี่แหละ
ค่ะ
เพื่อจะเอาไปบูชาพระ บูชาพระทิศประจำวิหารทิศต่างๆแล้วก็มีไปบูชาวิหารทิศมีทิศทั้งสี่ทิศแล้วก็มีวิหารพระนอนมีศาลาการประเรียน
พระสงฆ์ที่ที่จะลงมารับบาตรดอกไม้เนี่ยนะคะมากน้อยแค่ไหนยังไงคะทางวัดวัดโพ
ทั้งวัด ต้องลงทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าจะต้องลงมาปวารณาเข้าพรรษา
ค่ะ
สามเณรก็ต้องลง
ย้อนไปตั้งแต่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง จวบจนรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับเป็นยุคทองของบทกวีคำประพันธ์ต่างๆทั้งในราชสำนักตลอดจนในหมู่ชาวบ้าน รวมถึงการแต่งเพลงยาวที่บรรดาหนุ่มสาวใช้เกี้ยวพาราสีในสมัยก่อน ล้วนสะท้อนความรุ่งเรืองขีดสุดในด้านศิลปวัฒนธรรมและชั้นเชิงทางวรรณศิลป์ของกวีไทยซึ่งได้ปรากฏเป็นส่วนหนึ่งในศิลาจารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือ Watpho ด้วยเช่นกัน โดยบริเวณผนังด้านในของพระระเบียงพระอุโบสถ มีจารึกเพลงยาวกลบทจำนวน หกสิบห้า บท ซึ่งจัดอยู่ในหมวดวรรณคดี โดยมีจารึกที่เป็นบทพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่จำนวน ยี่สิบ บท อาทิ เพลงยาวกลบทธงนำริ้ว หงคาบพวงแก้ว สร้อยสน ตะเข็บไต่ขอน อักษรกลอนตาย เป็นต้น ส่วนที่เหลือเป็นพระนิพนธ์ของพระบรมวงศานุวงศ์และบทนิพนธ์ของเหล่าข้าราชบริพารอย่างขุนธนสิทธิ์ กรมหมื่นไกรสรวิชิต หลวงลิขิตปรีชา และท่านอื่นๆ จารึกเพลงยาวกลบทนับเป็นกวีนิพนธ์ที่สำคัญ แสดงถึงความสามารถของผู้ประพันธ์ที่ได้ประดิษฐ์คิดค้นกลวิธีการเล่นเสียง เล่นคำแบบต่างๆอย่างไพเราะ ถ่ายทอดผ่านในรูปแบบเพลงยาว ที่มีเนื้อความเป็นจดหมายรักของชายหนุ่มเขียนถึงหญิงสาว อีกทั้งในการจารึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เขียนแผนผังแสดงกลวิธีการแต่งกำกับไว้ให้สังเกตก่อนจะถึงตัวบทเพลงยาว เพื่อช่วยให้ผู้ฝึกหัดเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้ง และเพื่อให้เป็นต้นแบบการแต่งกลกลบทแต่ละชนิด นอกจากนี้เพลงยาวสิบบทตอนท้ายยังมีลักษณะเป็นกลอักษรและมีโครงอธิบายประกอบเช่นกัน
เอ่อสนทนากับพระอาจารย์เนี่ยคือเป็นยุค New Normal มากค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าอยู่ห่างพระอาจารย์มากๆนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่มาในวัดตั้งแต่หน้าประตูเลยทุกคนก็ปฏิบัติตามเอ่อเขาเรียกว่า New Normal กันหมดเลยนะคะมีทั้งหน้ากากมีทั้งเจลแล้วก็จะเห็นว่าเจลก็มีประจำจุดต่างๆ
มี
กระจายทั่ววัดเลย
จ้ะ
ค่ะ
ปกติแล้วพระสงฆ์ในวัดเนี่ยจะมาทำกิจกรรมในวัดเนี่ยต้องใส่หน้ากากหมดนะ
หมายถึงตัวพระเองใช่ไหมคะ
ตัวพระเองพระเณรทั้งโยมอะไรเจ้าหน้าที่หมดอ่ะก็ใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากผ้าหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเจลล้างมือไว้ทุกจุดเลยพระเณรที่เข้ามานี่
ค่ะ
จะเข้ามาทำวัดจะลงฟังพระติปาติโมกข์
ค่ะ
ต้องต้องใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ
หมดทุกรูปเลย
ค่ะทีนี้ทีนี้การพอเราเข้าสู่สังคมที่เรียกได้ว่าเป็นยุค New Normal นะคะ
เดินพอ
คือทุกคนต้องมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจะเข้าวัดฟังธรรมฟังเทศน์ เอ่อเขาเรียกว่าฆราวาสก็ต้องปรับตัวเองพระสงฆ์ก็ต้องต้องปรับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันส่งผลอะไร ต่อเขาเรียกว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาไหมคะ
ก็มีบ้าง เอ่อเช่นว่าเวลาเวลาลงฝั่งปฏิโมกข์
ค่ะ
ใช่ไหม เราก็ถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากผ้าใส่หน้ากากไหมเราก็ยังนั่งห่างกันอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ห่างแต่ไม่เป็นอาบัติต้องให้ได้อยู่ในหัตถบาท
ค่ะ
อ่าหัตถบาทหมายความว่ามือมือเราเนี่ยเอื้อมไปแตะบ่า ของอีกคนนึงอ่ะ
แต่ต่อเนื่องต่อไปเนี่ยยังมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกเยอะเลยทางวัดโพเองก็ยังตอนนี้คือเปิดเปิดทำพิธีกรรมต่างๆเหมือนอย่างที่เราเคยยึดถือปฏิบัติกันมาแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วเช่นว่าถวายสังฆทาน
ค่ะ
ถวายสังฆทานก็ ถวายได้ปกติ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมของวัดโพนี่ก็จะมีเรื่อยๆที่เราเคยทำกันมา
ค่ะ
เราก็ จะทำแต่ว่ามันจะมีผลกระทบ
ค่ะ
หรือว่าจะต้อง เอ่อมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ห่างกันหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เราก็ดู
ค่ะ
ดูทางฟังทางบ้านเมืองทางมหาเถรสมาคมเขา
ค่ะ
จะประกาศว่าให้ ให้ทำยังไงเราก็ดูเขา
ค่ะ วันนี้นะคะเชื่อว่า การที่ได้สนทนากับพระอาจารย์นะคะทำให้ผู้ชมหลายท่านนะคะได้มั่นใจค่ะว่าการมาร่วมพิธีกรรมต่างๆที่วัดโพนะคะมีมาตรการในการดูแลในการป้องกันนะคะและคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาที่วัดได้ไม่ว่าจะเป็นมาทำพิธีกรรมหรือว่ามาเที่ยวนะคะซึ่งที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะคะที่มีองค์ความรู้ต่างๆอยู่ในวัดมากมายเลยวันนี้ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ
ใช่ เจริญพร
ก็ก็ดีครับเพราะว่าคนไม่เยอะมากแล้ววัดก็กว้างก็มีพื้นที่ให้เว้นระยะห่างแล้วก็ระบบ การคัดกรองตั้งแต่ เข้าวัดมาครับ ก็ดูปลอดภัยครับ
ก็จะเห็นว่าทางวัดมีกิจกรรมก็ดีเป็นโอกาสที่เราได้ทำบุญ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือสักการะ ครับก็ทางวัดก็ดำเนิน ขั้นตอนในการตรวจเช็ค มีอุปกรณ์ให้ ทำความสะอาดซึ่ง พวกนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ ที่ทางราชการ ได้กำหนดให้ทุกๆสถานที่เขาได้ จัดเตรียม สำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่วัด ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดี ใน หลายๆจุดที่ได้เตรียมการไว้ทางวัดก็ทำได้ดีมากแล้วครับ
ก็เขารู้สึกว่าวัดโพเขามีระบบการจัดการที่ดีนะคะ เขาจะให้เข้าออกทางทางเดียวกันจุดคัดกรอง แล้วก็ ก็มีระยะห่างมีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าปลอดภัยดีค่ะ คนไทยก็มามาเที่ยวเริ่มมาเยอะค่ะ วันนี้วันมาเยอะด้วยค่ะ อยากให้มาเที่ยววัดโพกันเยอะๆค่ะ เพราะวัดสวยมากค่ะ มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อค่ะ มาทำบุญที่นี่ประจำ ประมาณครึ่งปีจะมาครั้งหนึ่งตลอดค่ะ อยากให้มากันเยอะๆค่ะ
จะเห็นได้ว่ากิจกรรมต่างๆนะคะที่ทางวัดโพจัดขึ้นนั้นคุณผู้ชมสามารถสบายใจได้ค่ะเราสามารถมาร่วมกิจกรรมนะคะในรูปแบบ New Normal ได้เพราะเขามีการป้องกันมีการเตรียมมาตรการดูแลนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะและพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำกิจกรรมที่นี่นะคะก็มีการรักษาระยะห่างมีการเตรียมการเป็นอย่างดีค่ะดังนั้นกิจกรรมต่างๆยังคงดำเนินและเดินหน้าต่อไปในวิถีชีวิตใหม่ New Normal นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ